กาลเวลา ก็คือต้นเหตุอีกอย่างหนึ่ง ที่คอยกัดกร่อนสรรพสิ่งทั้งหลายให้เสื่อมสลายไป วันนี้เราจะพาไปชมปรางค์กู่แก้ว ซึ่งยังคงเหลือร่องรอยแห่งอารยธรรมขอมไว้ให้ได้ชมอยู่บ้างครับ นั่นคือปราสาทกู่แก้ว ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ที่วัดกู่แก้วรัตนาราม บ้านกู่แก้ว ตำบลบ้านจีด อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี จัดได้ว่าเป็นปราสาทขอมประเภทอโรคยาศาล หรือเรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลเมื่อเทียบกับยุคปัจจุบัน สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในพุทธศตวรรษที่ 18 หรือราวพุทธศักราช 1724 ถึง 1761 ซึ่งได้รับอิทธิพลบายนโดยมีพระโพธิสัตว์ ไภสัชยคุรุไวฑูรย์ประภา ผู้ทรงการแพทย์เป็นประติมากรรมที่สำคัญของศาสนสถาน โบราณสถานปรางค์กู่แก้วปัจจุบันได้ถูกดัดแปลงรบกวนสภาพไปแล้ว แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ มีผู้สันนิษฐานว่าคงมีการสร้างเจดีย์แบบศิลปะล้านช้าง3องค์ ทับซากปราสาทประธาน และบรรณาลัยในระหว่างพุทธศักราช 2240 ถึง 2310 เนื่องจากสมัยนั้นอิทธิพลวัฒนธรรมล้านช้างแผ่กระจายสู่ดินแดนอีสาน ลักษณะการสร้างเจดีย์นี้จะมียอดแหลมอยู่3องค์เรียงกัน องค์ที่อยู่กลางมีขนาดสูงใหญ่กว่าอีก2องค์ โดยสร้างทับซากปราสาทประธานและบรรณาลัย ราวปีพุทธศักราช 2431 ถึง 2435 มีพระรูปหนึ่งท่านเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่อหลวงปู่ลาย เดินธุดงค์มาพักอยู่ที่ปรางกู ท่านได้อบรมสั่งสอนชาวบ้านให้รู้จักให้ทานรักษาศีล จึงสันนิษฐานได้ว่าปราสาทขอมแห่งนี้อาจกลายมาเป็นวัดกู่แก้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วัดกู่แก้วได้รับวิสุงคามาวสีเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2467 สังกัดวัดมหานิกาย ทางราชการได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำหรับชาติในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 52 เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2478 ระบุชื่อว่าวัดโบราณราษฎร เรียกว่ากู่อำเภอหนองหาน ตำบลบ้านจีด ซึ่งปัจจุบันได้แยกเขตการปกครองเป็นอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีครับ ในช่วงพุทธศักราช 2480 ถึง 2490 ได้สร้างศาลาโถงหลังใหญ่ทับเจดีย์สององค์ จนไม่เห็นร่องรอยโบราณสถานเดิม แต่ยังคงเหลือธาตุเจดีย์ศิลปกรรมแบบล้านช้างที่สร้างทับปราสาทขอมโบราณสถานอยู่หนึ่งองค์ ตั้งอยู่หลังศาลาโถง ซึ่งส่วนยอดได้พังทลายลงตามกาลเวลา เหลือเพียงฐานเจดีย์ให้เห็นอยู่ในปัจจุบันครับ สำหรับปราสาทขอมที่มีคงเหลือเพียงส่วนที่เรียกว่ากำแพงแก้วที่สร้างจากศิลาแลง เป็นแนวรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งมีขนาดความกว้าง 25 เมตร และความยาว 35 เมตร ที่ยังคงสภาพไว้ให้รู้ว่าเป็นโบราณสถานปราสาทขอม สำหรับวัตถุโบราณจำพวกเครื่องบดยา พระพุทธรูปเก่าแก่ได้มีการเคลื่อนย้ายเอาเข้ามาเก็บไว้ที่วัดโพสีหรือวัดนอก ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านจีดในช่วงที่หลวงพ่อบุญมีสิริธร เป็นอุปัชฌาย์ครับ ในปัจจุบันปราสาทแห่งนี้ได้ถูกก่อสร้างศาลาทับ เป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงปู่ตื้อปู่ตัน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านของชาวอำเภอกู่แก้วครับ